ก็มีร้านค้าสอบถามผมมานะครับ มันจะมีเหตุการณ์ว่าเกี่ยวกับเรื่องการ ขับรถนะครับ ไปถอยชนเสาไฟนะครับ ซึ่งเสาไฟตลาดเรามันเป็นเสาเหล็กนะครับ คืออย่างนี้ครับ เสาไฟเนี่ยมันจะมีความสูงอยู่ที่5เมตร50เซนนะครับ5เมตร50เซนนะฮะ แล้วก็เป็นเหล็กเหล็กท่อประปานะครับเหล็กท่อประปานะฮะถามว่าเราจะใช้เสาปูนได้ไหมมันก็ได้นะฮะแต่เสาปูนเนี่ยมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ1เลยเราไม่สามารถติดตั้งคนเดียวได้นะครับ2นะครับมันจะเหมือนบังนะฮะบังร้านนะครับเพราะเสามันจะใหญ่กว่าเนาะมันก็จะบังเวลาตั้งร้านเวลาอย่างเงี้ยมันจะมีความเกะกะมากกว่าเสาเหล็กนะครับเสาเหล็กเนี่ยบางทีเรามองผ่านได้นะครับแล้วเรา สามารถที่จะแบบ ไม่ต้องมาเขาเรียกว่าอะไร มาคอยระวังนะครับเสาปูนนะฮะแล้วก็เคยมี แต่ว่ามันก็จะเป็นมันก็จะมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะวิ่งตามเหล็กไหมอะไรไหมมันก็มีนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาสายติดกับตัวเสาเหล็กนะฮะแต่ว่าเราพยายามที่จะไม่ให้มันบังพื้นที่ภายในนะครับทีนี้พอมีถอยชนเนี่ยก็มีการตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีราคาค่าความเสียหายเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็ที่ผมตั้งไว้ก็คือ 3,500 นะครับ 3,500 เสาหนึ่งนะครับถ้ามีการล้มมีอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าแต่ละเสาเนี่ย บางต้นเนี่ยมันจะมีไฟโซลาร์เซลล์นะครับที่เป็นจานบินนะอยู่บนหัวเสา นะครับซึ่งไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 นะครับ นะฮะก็ตีไป 2,000 นั่นแหละนะครับถ้ามันร่วงแตกมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเหมือนกับ จะเป็นการ เพิ่มมูลค่าไปอีกนะมันก็จะกลายเป็นจาก 3,500 ก็เป็น 5,500 อย่างเงี้ยนะครับนะฮะแต่ถามว่า ถ้าใครเป็นช่างหรือว่าสามารถซ่อมได้เปลี่ยนเสาให้ผมได้เนี่ยผมก็ไม่ได้ติดตรงนั้นก็ให้ทำนะครับ เหตุผลที่มันต้องคิดราคานี้เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือเวลาเราทำอ่ะถ้าเราคนทำเป็นอ่ะมันง่ายนะฮะ สามารถที่จะเอาไปติดตั้งไปอะไรเงี้ยอย่างสมมติว่ามีนั่งร้านเนี้ยในความสูงที่5เมตร50เซนเนี่ยต้องใช้นั่งร้านอย่างน้อยก็3ชั้น นะครับนั่งร้านที่ขึ้นนะครับแต่ของผมเนี่ยจะใช้วิธีการใช้รถ นะครับเป็นรถหลังคานะครับหลังคาสูงนะฮะซึ่งผมก็ให้ทางร้านอเนกการช่างเนี่ย เขาออกแบบแล้วก็ทำให้มันเต็มแม็กไปเลยสุดความสูงเลยนะฮะ ซึ่งซื้อรถมาก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ทำเป็นรถแห่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็แต่มันก็ยังไม่ถึงนะฮะมันยังไม่ถึงหัวเสานะครับต้องใช้ นั่งร้านอีกผมก็ซื้อนั่งร้านที่สามารถพับได้เนี่ยมานะครับ เป็นเหมือน บันไดเหมือนอะไรเงี้ยนะครับเอาไปตั้งบนรถหลังคารถอีกทีแล้วก็ยึด ใช้เชือกมัดยึดติดกับตัวหลังคานะครับ ถามว่าทำไมทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นนั่งร้านเนี่ย มันก็มั่นคงนะมันสะดวกนะ แต่มันไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆนะครับรถนี่เวลาเราทำไฟ เราจะขยับเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขง่ายนะครับ ถึงเวลาเราก็แค่พับนั่งร้านเก็บใส่หลังคาก็จบเลยนะฮะแต่ทีนี้ว่าเวลาการติดตั้งนะครับ คืออย่างตัวผมเนี่ยสูง180นะฮะ ขนาดใช้นั่งร้านนะใช้นั่งร้านบางทีเนี่ยก็ยังไม่ถึงเลยนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุว่าจริงๆแล้วมูลค่าของมันถามว่ามันแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงแต่ว่ามันก็ทำยากอยู่นะครับมันไม่ใช่ว่าทำง่ายนะครับ คือความรู้สึกเวลาเราทำงานเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือ คือผมเป็นคนทำงานทำเองส่วนใหญ่ทำเองหมดเลยนะครับอย่างสายไฟอย่างอะไรขึ้นสายไฟเงี้ยส่วนใหญ่ทำเองแล้วก็บางทีก็ทำคนเดียวด้วยนะฮะอย่างตอนที่ติดตั้งอยู่แก่งเซี่ยวเนี่ย ความมักง่ายของบางท่านเนี่ยบางทีอยากใช้ไฟอ่ะนะครับรีบใช้ไฟก็รีบไปสับไฟขึ้นนะครับบางทีผมทำไฟอยู่เงี้ยนะครับไฟมันก็ช็อตมันก็อะไร คือบางทีความเสี่ยงด้วยนะครับมูลค่าความเสี่ยงของเราที่เราจะมีโอกาสแบบอาจจะตกรถตกลาหรือว่า ไฟช็อตอะไรเงี้ยนะมันมีนะครับบางทีเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยมันแพงมันโน่นนี่นั่นแต่บางทีเราทำไม่เป็นเนี่ยเราจะไปติงานคนอื่นนะครับบางทีเราทำแล้วทำได้ไม่มันทำไม่ได้อะแต่ก็บอกว่า ไม่น่าแพงนะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะฮะบางทีมองอ่ะเป็นเสาเหล็กเป็นอะไรแค่นี้ไม่น่ากี่บาทนะครับแต่ถ้าไปทำเองจริงเนี่ยมูลค่า ความเสี่ยงเสียเวลาด้วยนะครับเสาต้นหนึ่งเนี่ย ถามว่าเสียเวลาไปติดตั้งนะครับกว่าจะเสร็จเนี่ยมันก็ใช้เวลานานอยู่นะครับแต่ก็ต้องมาขุดเสร็จตั้งเสานะครับเทปูนนะครับเทฐานนะฮะกว่าปูนจะแห้งแล้วขึ้นสายได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่าปุ๊บ มาเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอาเสาเสียบตอกๆก็สายไฟมัดมันไม่ใช่นะฮะมันต้องใช้เวลาในการทำเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าความเสียหายนะครับความเสียหายเสียเวลานะครับความเสี่ยงอีกนะฮะ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะพลาดกันได้นะครับไฟช็อตไฟอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งบางคนก็บางทีไม่เข้าใจนะแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะแต่บางทีเนี่ย คือถ้าทำเองได้เนี่ยนะครับเป็นมีช่างมีอะไรเป็นของตัวเองมาทำแล้วเราจ้างเขานะครับ จริงๆอย่างเสาไฟเนี่ยถ้าเป็นเสาปูนนะครับเอามาตั้งเนี่ยนะครับก็ ต้นละ 2-3 พันอยู่แล้วนะฮะต้นละ 2-3 พันแล้วนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ความสูง5 เมตร 50ด้วยนะฮะ แล้วที่เหตุผลที่ใช้เสาเหล็กเนี่ยก็คือมันมีความยืดหยุ่นสูงมันสามารถที่จะแบบเราสามารถที่จะติดตั้งเองได้นะครับติดตั้งเองได้แล้วขนย้ายก็ง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นเสาปูนนะครับตอนติดตั้งเนี่ยเราไม่สามารถทำคนเดียวได้นะครับ เราก็ อาจจะต้องใช้ ถ้าหนักๆหน่อยนะครับเสาที่มีความสูงมากก็ต้องใช้รถนะครับรถเครนในการยกตั้งนะครับ มันไม่สามารถที่จะแบบให้ อย่างเราเนี่ย ทำคนเดียวมันไม่ได้นะครับแล้วก็ ถามว่าแต่ว่าเสาปูนมันดีอย่าง มันจะสามารถที่จะมีรูเสียบ เหล็กนะครับสำหรับใส่รองเท้า safety แล้วก็ปีนขึ้นไปซ่อมได้นะครับนะ ซึ่งผมก็เคยทำนะครับ ที่ตอนนั้นไปขึ้นไปทำที่วัดโพกลางนางั่วนะครับ ก็ปีนเสาปูนนะครับ แต่ทีนี้ ด้วยถ้าเสามันได้มาตรฐานนะครับ มาตรฐานจริงๆเนี่ยนะครับมันก็น่าปีนนะครับ คือนึกสภาพว่าเสาที่มันตั้งลอยๆอยู่ต้นเดียวแล้วไม่มีอะไรดึงเลย แต่ถ้าเป็นเสาไฟตามถนนเนี่ยมันจะมีสายไฟล้างให้ทั้งสองด้านนะครับ อย่างล่าสุดที่มี รถถอยชนเนี่ยเหตุผลที่เสาไม่ล้มเนี่ยก็เพราะว่า ส่วนหนึ่งเลยก็เพราะสายไฟเนี่ยมันล้างกันไว้นะครับ แต่ถ้าปัญหาก็คือว่าณเวลานั้นถ้าเสาไฟขาดด้วยนะครับ มูลค่าของมันนี่มันเพิ่มอีกนะครับ ถ้ามีไฟโซลาร์เซลล์อีกก็หนักเข้าไปอีกนะเนี่ยถ้าเราคิดในแง่นี้เรามานั่งคำนวณเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมก็ไม่ได้แบบอยากจะไปเรียกร้องอะไรกับใครนะ บางทีไปถอยชนกันเองไง นะครับ มันอยู่เสามันก็อยู่ของมันดีๆอ่ะนะครับ ซึ่งมัน ผมตั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้ตั้งอยู่กลางถนนตั้งอะไรนะครับ เราตั้งพยายามให้หลบเส้นทางที่รถวิ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราก็คำนวณมาแล้วว่ามันจะไม่ได้มีโอกาสที่รถจะไปชนนะครับนะฮะแต่ก็จะมีถามว่าที่ผิดพลาดอย่างร่องวงเนี่ยนะครับ พอมันหย่อนมันอะไรเงี้ยนะครับ มันอาจจะมีรถไปเกี่ยวสายเกี่ยวอะไรขนาดเสาสูง5 เมตร 50นะครับ มันก็ยังมีโอกาสที่จะมีรถไปเกี่ยวนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมทำคนเดียวผมก็จะมีเครื่องเจาะด้วยนะครับขุดหลุมนะครับ เจาะใช้เป็นเครื่องเจาะแล้วก็ ฝังเสานะฮะแต่ว่าเราจะขยายฐานส่วนบนให้กว้างๆไว้เพื่อเวลาเทปูนมันจะได้มีโอกาสลังไม่ให้เสาเอ็นอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ แต่บางคนก็ ถ้าช่างบางคนมักง่ายก็แค่เทข้างล่างนะครับ ทีนี้เวลารถชนเงี้ยนะครับ มันก็จะหัก มันหักไปเลยมันขาดไปเลยนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเสียหายเยอะนะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็น เสาข้างนะครับ เสาข้างเงี้ยนะครับ มันก็สามารถจะอัดเสาอาจจะขาดแล้วถ้ามันขาดไปแค่50 เซนอย่างเงี้ยนะครับ ที่ฝังดินเนี่ย เราก็สามารถใช้เสาเก่าได้ แต่ ถ้ามันเป็นเสากลางๆนะครับ เสากลางๆ สมมติว่า อย่างที่ชนล่าสุดนี้ มันเป็นเสาที่มีสายไฟทะแยงมุมทั้ง3ด้านนะครับ ซึ่งถ้าเราไปใช้เสาที่สั้นลงเนี่ยนะครับ สายไฟมันก็จะ หย่อนลงเป็น ตกลงมาแบบ แล้วทีนี้มีโอกาสที่รถมันจะไปเฉี่ยวไปเกาะนะฮะ มันก็เยอะนะครับ มันก็เลยแบบเป็นเหตุว่าอ้าวทำไม ทำไมจะต้อง ใช้เสาที่มีความสูงเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าคือจริงๆเหตุผลว่ามันจะเอาต่ำกว่านั้นมันได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่าสายมันจะตึง เพราะมันจะดึงทะแยงตกลงมาหมดเลย3แล้วมันทะแยงมุม3มุมนะครับ แต่ถ้าเป็นเสาริม ใช่ไหมครับ เสาริมแล้วมันเอียงลาดลงไปเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้มันก็เลยเนี่ยเป็นเหตุว่าคือจริงๆราคาที่ผมตั้งไว้อย่าง 3,000 4,000 หรือ 5,000 เนี่ยที่ตั้งไว้เนี่ยมันเป็นราคาที่ตั้งไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็เอาไว้สำหรับป้องกันคนชนนั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นเงื่อนไขที่ให้รับทราบทั่วกันนะครับ ว่า ต้องระวังแล้วก็พยายามรักษา ไม่ให้เกิดความเสียหายตรงนี้นะครับ